สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะได้พูดในหัวข้อที่ค่อนข้างจะ พิเศษ และ มีความสำคัญอย่างมาก ในแง่ของเรื่อง ปัญหาเรื่องคุณธรรม ในยุคกรีก ได้มีคำพูดบอกว่า virtue is knowledge ที่หมายถึงว่าความรู้คือคุณธรรม ผู้ที่รู้ และการปฏิบัติตัว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หมายถึงว่าใครก็ตามที่รู้ว่าอะไรดี คนนั้นก็จะต้องทำสิ่งนั้นด้วย ความรู้กับการกระทำ จึง โยงใยกันทั้งสิ้น ไม่ใช่ว่ารู้อย่างหนึ่งและทำอีกอย่างหนึ่ง ยังให้เกิด แนวคิดที่บอกว่า คนที่รู้นั้นย่อมไม่ทำผิด คนที่ทำผิดเพราะว่าไม่รู้ คน ผู้ที่รู้ย่อมไม่ทำผิดเพราะเหตุว่าเขารู้ว่าอะไรดีสำหรับตัวเขาเอง และ เมื่อสิ่งไหนดีเขาย่อมทำในสิ่งนั้น เพราะจากการ ยอมรับอีกประเด็นหนึ่งด้วยว่า ทุกคนนั้นรักตัวเองทั้งสิ้น ใครก็ตาม ที่รู้ว่าสิ่งที่ดีคืออะไร คนนั้นย่อมปฏิบัติตาม ในสิ่งนั้นๆ เพราะว่าเขารักตัวเอง อย่างเช่น ถ้าเขารู้ว่าอาหารนี้เป็นพิษ หรือยาเสพติดเป็นสิ่งที่เลวร้าย หรือ สิ่งที่ประทานเข้าไปในร่างกายนั้นมีอิทธิพลต่อร่างกายในแนวในแต่งสิ่งต่างๆ อะไรที่เป็นประโยชน์เขาจะรับประทาน แต่อะไรที่เป็นโทษเขาก็จะไม่รับประทาน ประเด็นเหล่านี้ก็คือว่า ถ้า เราแต่ละคนรู้ว่าอะไรดีสำหรับตัวเอง เราก็จะทำในสิ่งนั้น ปัญหาคือว่า แล้วคนที่ไม่รู้ หรือว่าคนที่ยังรู้และยังทำอยู่หมายถึงอะไร ก็ได้มีการถกเถียงในประเด็นนี้กันมากมายว่าใครก็ตามที่รู้และยังทำ แสดงว่าผู้นั้นไม่รู้จริง เพราะถ้าเขารู้จริง เขาก็จะ เลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง เหมือนกับ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เช่น ความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาริษยา สิ่งเหล่านี้กลับเป็นโทษต่อร่างกายทั้งสิ้น เริ่มจากอารมณ์มาสู่ภาวะของร่างกาย ไปสู่ปัญหาต่างๆในตัวเองทั้งสิ้น ใครก็ตามที่รู้ชัดเจนว่า ความโกรธเมื่อเข้ามาในตัวเราแล้ว มันจะทำลายเซลล์ต่างๆ สมองของเราและอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เสียหายไปหมด เวลานี้มีการวิจัยมาเยอะแยะมากว่า อารมณ์ที่เลวร้ายมีผลกระทบต่อร่างกายเช่นไร ฉะนั้นความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยาจึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์ แต่มนุษย์ยังทำอยู่ เพราะด้วยความไม่รู้ ทำอย่างไรที่เราจะขจัดความไม่รู้นี้ออกไปได้ หรือทำอย่างไรที่เราจะรู้ว่า ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้น เราสามารถจะก้าวพ้นมันไปได้ เช่นเดียวกันกับ ภาวะของ ความเลวร้ายในโลกนี้ เช่นการคอร์รัปชัน ถ้าเขารู้ว่าการคอร์รัปชันนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นอันตรายกับตัวเอง เขาจะทำไหม มันมีความ เปรียบเทียบอยู่หลายประการว่าถ้า คนที่คิดเลวร้ายหรือคนที่ทำสิ่งที่เลวร้ายกับตัวเอง เช่นการได้เงินมาในทางที่ไม่ถูกต้อง ผลร้ายก็จะเกิดกับตัวเอง ในระยะสั้นและระยะยาว ถ้าระยะสั้นมองไม่เห็นก็จะเป็นในสิ่งที่ระยะยาว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กระทบซึ่งกันและกันตลอดเวลา เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน ก็ดี มันจะเป็นเงินที่ดีไปไม่ได้ ฉะนั้นใครก็ตามที่ตระหนักในประเด็นเหล่านี้แล้ว เขาจะรู้ว่าถ้าคนที่เอาเงินพวกนี้ไปใช้ ก็จะมีอันตรายกับตัวเองมากกว่าที่จะเกิดประโยชน์ มันจะเป็นโทษแก่ตัวเองและผู้ที่ได้ใช้เงินนั้นต่อไปในอนาคต มันหมายถึงครอบครัวเขา ลูกหลานเขา และ สืบต่อกันเป็นทอดๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราทั้งหลาย ยังขาดความเข้าใจ ปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบันนี้ เรารู้ว่า รากของการคอร์รัปชันนั้นมันมากมายเหลือเกิน และทำอย่างไรที่เราจะขจัด สิ่งเหล่านี้ไปจากสังคมของเราได้ ถ้าเราเกิดความรู้ที่แท้จริงว่า ความบริสุทธิ์จากสิ่งที่เราได้รับ และผลที่ตามมาก็จะบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน มันมีตัวอย่างมากมาย ซึ่งเราจะได้กล่าวต่อไปในทีหลัง ว่าไอ้ตัวอย่างเหล่านี้มันจะสะท้อนความเป็นจริงเกี่ยวกับความรู้ อันนี้อย่างไรบ้าง เพราะจากหลักการที่เราได้รู้ว่าไม่มีใครที่อยากจะทำร้ายกับตัวเอง เพราะทุกคนรักตัวเองกันทั้งสิ้น แต่คนส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ว่า เราจะทำอย่างไรที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเองและสังคมต่อไปในอนาคต เพราะเรามักจะมองแค่ประโยชน์ปัจจุบันมากกว่า ระยะทางที่ยาวนานไปสู่อนาคต ประเด็นเหล่านี้ จึงขอฝากกับท่านทั้งหลาย ว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ไม่ว่าความโกรธความเกลียด การ แยกแยะแบ่งแยกพวกพ้อง เหล่านี้ทั้งสิ้น มันกลายเป็น ปัญหา การเข่นฆ่ากันต่อไปในอนาคต และไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราไม่รู้จักยับยั้งมัน ตั้งแต่ตัวเราเองและคนรอบข้างเรา จึงขอฝาก ให้ท่านทั้งหลาย โปรดพิจารณาและดูซิว่าเราจะสามารถ แก้ไขประเด็นเหล่านี้ในสังคมไทยได้ต่อไปอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ